สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แดดดีมากๆเลย แดดดีมากๆจนไม่อยากทำงาน แต่ก็ต้องไปทำนะ เพราะว่า เราจะต้องรอ สิทธิ ในการขอรับเงิน เกษียณจากประกันสังคม เขาจะมีให้ เมื่อวานนี้ได้รับจดหมายวันซืนได้รับจดหมายจากประกันสังคมว่า ถ้ายายหนูจะเกษียณนะจากเงินที่ทำงานสะสมมานะก็คือครบ10 ปีละ หมายถึงว่ารวมกันนะเนาะทำบ้างหยุดบ้างหยุดไป7 ปี ช่วงที่ไปเปิดร้านอาหารนะเป็นเจ้าของร้านอาหารแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินประกันสังคม ก็คือไม่มีการหักเงินประกันสังคม เพราะว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ หลังจากนั้นมายายหนูก็ไปทำงานแม่ครัวก็มีการรับครึ่งนึงเป็นเงินสด บ้าง มีการว่าทำร้านนี้รับเต็มบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีมากบ้างน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นับรวมๆแล้วก็คือ ทำงาน ครบ10 ปีละมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากประกันสังคมนะ ซึ่งที่ตัวเองทำมาเนี่ย <laughs> มันได้น้อยมากเลย ถ้าอายุถึง 62 นะ และยายหนูขอจะได้รับอยู่ที่แค่280 เหรียญ นะไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นบาท นะก็ได้กินไปตลอดชีวิต แต่ยังไม่ได้รวมถึงปีที่แล้วที่ยายหนูทำมา34,000 เหรียญนะ ถ้ารวมอันนั้นก็คงจะได้สูงขึ้นมาอีกหน่อยแหละ ทีนี้เราจะรวมอันนั้นได้ก็ต่อเมื่อเรา file tax นะก็คือยื่นกรอกข้อมูลการเสียภาษีของปีที่แล้วก็คือยังไม่ได้ทำตอนนี้ รอของ Google ก่อนนะได้ W2 มาจากที่ทำงานแล้ว นะคะก็รอของ Google อีกแป๊บหนึ่ง Google ก็จะมีอีกแบบฟอร์มหนึ่งเราต้องเอารายละเอียดของ ที่รายได้ที่เราได้จาก Google เนี่ยเอามารวมด้วยนะเอามาลงในแบบฟอร์มยื่นเสียภาษีด้วยแล้วเราถึงจะ รู้ว่า เราจะได้ภาษีคืนเท่าไหร่เราจะได้ เสียภาษีเพิ่มหรือเปล่านะเนื่องจากรายได้สูงโนทำโอเยอะ แล้วก็เราจะ หลังจากนั้นแล้วเขาก็จะมีจดหมายนะส่งมาให้เราในสิ้นปีว่า ไม่แน่ใจว่าสิ้นปีหรือไม่น่าจะใช่ทุกเดือนนะน่าจะเป็นทุกปี ว่าเราเนี่ยว่าเรามีเงินที่จะเกษียณเนี่ย เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือเป็นจดหมายของปีที่แล้วเนาะว่าได้280เหรียญแต่ว่ายายหนูจะต้องรออายุ62นะถึงจะยื่นขอได้นะ ก็แล้วเขาก็จะบอกเหมือนเป็นขั้นบันไดมาเลยนะว่าอายุ62ได้รับเท่านี้ถ้ารออายุ63จะได้รับเท่านี้64เท่านี้ไปจนถึง67นะ67นั่นก็คืออายุเกษียณ ของจริงนะคะคืออายุเกษียณของจริงจะได้รับ 100% เต็ม นะ 100% เต็มก็เขาบอกว่ายิ่งทำงานมากยิ่งทำงานเพิ่มขึ้นหลังจาก62เนี่ย ก็จะได้เงินตัวเนี้ยมากขึ้นเร็วเลยล่ะมากขึ้นแบบ มากขึ้นกว่าก่อนอายุ62อ่ะนะก่อนอายุ62ก็จะได้เป็น step ของเขาแต่ถ้าหลังจาก62แล้วเรายังไม่ยื่นขอเนี่ยเราจะได้เงินสะสมเพิ่มขึ้นเร็วมากได้เยอะถ้าสมมุติว่าสุขภาพเราดีเราไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้มีโรคมีภัยอะไรนะเขาก็อันนี้ดูจากข้อมูลของหลายๆคนหลายๆในช่องของ YouTube ที่เขาเอาประสบการณ์มาแชร์นะ แชร์การให้ความรู้เรื่องพวกนี้เขาบอกว่าให้รอนะให้รอไปจนถึงอายุ67พอจะได้เงินเยอะมาก ทีนี้ของยายหนูเนี่ยจะมีตัวเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือ หรือว่าเราจะขอรับของสามีซึ่งลุงชักเนี่ยบอกว่าถ้ารอรับของสามีก็จะเหมือนกันนะถ้าจะรอรับของสามีมันจะได้แค่ 50% เท่านั้นแล้วถ้าจะรับช่วงอายุ62ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะยิ่งน้อยเข้าไปอีก ก็จะต้องรอถ้าอยากจะได้ 50% ของลุงชักจะต้องรอจนกว่ายายหนูจะอายุ67ถึงจะได้ 50% ก็คือลุงชักตอนนี้ได้อยู่ 2,300 นะตีสักแค่ 2,200 อ่ะ 2,200 ก็จะได้อยู่ที่ 1,100 นั่นคือถ้ายายหนูอายุ67ปียายหนูจะได้ 1,100 นะเพราะว่า 50% ของลุงชักเนาะจะได้ที่ 1,100 แต่ลุงชักพูดบอกว่าถ้ายายหนูทำงานของตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคือสมมุติว่ายอมทำไปเรื่อยๆแบบนี้ยายหนูจะได้มากกว่าที่จะไปขอของลุงชัก นะ อันนี้มันก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานไง แต่ถ้ายายหนูทำงานก็โอเคแต่ลุงเขาก็บอกว่าแล้วแต่ยายหนูจะคิด ถ้าอยากที่จะเกษียณ ในช่วงที่อายุ62นะก็จะได้อยู่ที่แค่ อาจจะ ไม่ถึง500เหรียญนะ ยายหนูจะเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็แล้วแต่นะ ก็เลย มาแบบว่าต้องมานั่งคิดกันอีกว่าเฮ้ยจะทำถึงขนาดนั้นเลยเหรออะไรขนาดแบบนั้นนะหรือว่าเราจะ ทำทำหยุดหยุดดี เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บังคับว่าถ้าช่วงที่หยุดเนี่ย เราจะต้องมาจ่ายประกันสังคมเหมือนอย่างที่เมืองไทยเนาะเพราะที่เมืองไทยนี่ถึงเราไม่มีงานทำเนี่ย เราก็จะต้องจ่ายค่าประกันสังคมเพื่อที่จะรักษาสิทธิ์เอาไว้ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะ you มีงานทำก็จะหักออกจาก paycheck ของ you เลย ถ้าช่วงไหนที่ you ไม่มีงานทำ เขาก็ไม่หักนะก็จะเป็นการเหมือนกับว่าว่างเปล่าไปนะในปีนั้น ก็เลยต้องคิดกันอีกรอบหนึ่งนะ คิดกันอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ แต่ว่าเรื่องที่ว่าเราจะ ยายหนูอาจจะทำน้อยลงนะอาจจะไม่ทำถึง67หรืออาจจะทำแต่ว่าเป็นแบบทำทำหยุดหยุดทำไปเที่ยวไปเพื่อประคับประคองเงินโซเชียลเอาไว้ นะอาจจะทำพาร์ทไทม์อาจจะไม่ทำโออะไรอย่างเงี้ยเพราะการทำโอในเมืองไทยเนี่ย ยิ่งทำยิ่งได้ใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่ใช่นะเพื่อนๆยิ่งคุณทำโอมีรายได้สูงนะเปอร์เซ็นต์ในการเสียภาษีของคุณก็ยิ่งสูง มันจะสูงไปอยู่ในระดับของผู้มีรายได้ปานกลาง ไม่ใช่ผู้มีรายได้ต่ำผู้มีรายได้ต่ำเปอร์เซ็นต์การเสียภาษีก็จะอยู่ที่เท่านี้เปอร์เซ็นต์24%แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่มีรายได้ปานกลางเนี่ย คุณอาจจะเสียมากกว่า 30%ก็ได้อะไรประมาณแบบนี้นะ อันนี้เป็นข้อคิดง่ายๆ ข้อเปรียบเทียบง่ายๆนะที่หนูลืมเปิดหน้า กล้องหน้ากล้องหน้า แดดดีมากๆ ก็เป็นข้อมูลที่เราจะต้องศึกษาหาความรู้ก่อนที่เราจะ ขอเกษียณเนาะ ทีนี้ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้า ถ้าอย่างนั้นยายหนูก็ต้องทำงานไปสิหยุดเที่ยวไม่ได้แล้วสิได้ ยายหนูสามารถที่จะขอลาออกจากงานอันนี้ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมายึดติดทำงานอยู่กับบริษัทนี้ บริษัทเดียวนะยายหนูสามารถที่จะลางานได้ แล้วก็ไปท่องเที่ยวสัก3-4เดือน กลับมาเราก็ค่อยมาสมัครใหม่ เราจะสมัครทำงานอะไรของเราก็ได้นะ แล้วก็จะทำสักกี่เดือนล่ะ8เดือน9เดือนทำพาร์ทไทม์อะไรก็บอกกับเขาไปว่าฉันทำพาร์ทไทม์นะ ฉันไม่ทำประจำนะ ฉันไม่ทำระยะยาว พอเราทำถึงกำหนดที่เราจะไปท่องเที่ยว สมมุติว่าเราจะท่องเที่ยวทุกๆซัมเมอร์ เราก็บอกกับเขาฉันจะทำแค่8เดือนนะ แล้วเดี๋ยว4เดือนฉันจะไปท่องเที่ยว พอหมดฤดูการท่องเที่ยวของเรากลับมาเราก็มาทำอีกทำแบบนี้ก็ได้ ถ้าเขา ยังเปิดรับสมัครเราอยู่นะ มันก็เป็นข้อดีเนอะของการทำงานที่นี่ การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ก็คือทำไปพักผ่อนไปไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปทำงานทั้งปี ไม่ต้องไปทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีตัวเลือกคือเขาอะ ที่อเมริกาเนี่ยเขาจะเล็งเห็นความสำคัญของความสุขในการใช้ชีวิตมากกว่านะเขาจะไม่ได้เอากฎมาบังคับอะไรว่าตายตัวว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะถ้าเราคิดว่าเรามีความสุข happy นะก็ทำไปหลายๆคนเนี่ยเกษียณอายุมานะเสร็จแล้ว มาว่างอยู่บ้านเฉยๆรู้สึกเหงาไม่รู้จะทำอะไรก็กลับไปขอเขาทำงานพาร์ทไทม์ได้เขาก็รับนะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะเหมือนเป็นการดูแล ผู้สูงอายุไปในตัวไม่ให้เป็นโรคซึมเศร้า ประมาณแบบนั้นที่ทำงานยายหนูนี่ก็มีอายุ70 70กว่ามีป้าคนหนึ่งอ่ะแก่ โหอายุเยอะแล้วล่ะเรียกว่าเยอะอ่ะน่าจะมากกว่า70อ่ะฟิลิปปินส์คนหนึ่ง70ปีเดียวกับลุงชัก แล้วก็อีกคนเป็นฝรั่งนะ70กว่าดูเขาก็ยังทำแต่ว่าเขาทำแค่5ชั่วโมงพอทำเสร็จครบ5ชั่วโมงเขาก็ไป นะเขาไม่ได้รอทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาเหงาเขาอะไรอย่างนี้นะเดาเอานะว่าเขาน่าจะเหงา ถ้าอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมาทำสักหน่อยนึงแล้วก็เป็นงานที่ เขามายืนแพ็คเขาก็ค่อยๆแพ็คของเขาไปเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องทำเร็วเท่านั้นเท่านี้นะเหมือนเขาอนุโลมให้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเรา ขอเขาทำแบบนั้น เราเปลี่ยนจากการที่เราทำเป็นpermanent เนี่ยมาเป็นpart time เนี่ยมันก็น่าจะได้อยู่นะแต่ว่า อัตราค่าแรงมันก็อาจจะต่างกัน แต่แล้วก็ benefit ของ สวัสดิการของโรงงานนี้ไม่มี นะไม่มีสวัสดิการอะไรไม่เหมือนกับที่ทำงานอื่นๆยายหนูเคยทำงานเป็น housekeeping มานะเป็นพนักงานทำความสะอาดโรงแรมมาเขามี benefit มี 401k มี benefit หลายๆอย่างมี เขาเรียกว่าลาป่วยได้ลาป่วยได้ไม่เกินกี่วันกี่วันนะใช้สิทธิ์ตัวนั้นได้โดยที่ที่ทำงานก็จ่ายเงินนะแล้วก็ ลากิจได้เท่าไหร่นะได้กี่วันแล้วก็มีเวลาสะสมนะสะสมก็คือ personal time off ก็คือทำงานไปได้เท่าไหร่แล้วก็สะสมเวลาเอาไว้สำหรับ เราลา พักร้อนซึ่งทางที่ทำงานก็จ่ายส่วนใหญ่ก็คือ1ปีเนี่ยจะได้อยู่ที่7วัน นะขึ้นอยู่ที่ว่าเราทำมากทำงานมากทำงานน้อยไม่ได้ตายตัวทุกคน เหมือนกันทุกคนนะไม่ใช่เป็นแบบนั้น ก็อันนี้อาจจะแตกต่างกันกับ ทางเมืองไทยเนาะแต่ยายหนูก็มาแชร์ประสบการณ์ของการใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาว่าประกันสังคมของในอเมริกาเนี่ยเขาเป็นแบบนี้แบบ นี้นะ มันจะแตกต่างกับทางเมืองไทยนะประกันสังคมของในอเมริกาไม่สามารถที่จะไป เกี่ยวข้องกันกับการรักษาพยาบาลที่เมืองไทยเนี่ย ถ้าเราไปเข้าโรงพยาบาลนะไปรักษาพยาบาลเนี่ยเราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่าเรามีประกันสังคมนะมันก็จะไปเคลมกันได้นะเหมือนประกันสุขภาพแต่ที่นี่ไม่ใช่ประกันสังคมก็คือประกันสังคมนะประกันสุขภาพเราต้องซื้อต่างหากนะซึ่งทางบริษัทของเราเนี่ย เขาจะไปเดียวกันกับ ประกันสุขภาพนะประกันสุขภาพว่าสมมุติว่าถ้าเราซื้อเองจะอยู่ที่ประมาณ700เหรียญนะแพ็กเกจนี้มันจะมีให้เลือกหลายแพ็กเกจเนาะแพ็กเกจนี้นะผม อันนี้จะอยู่ที่ราคาเท่านี้เราให้เขาหักมากพอเวลาเราเข้าไปเกิดการเจ็บป่วยไปเข้ารักษาพยาบาลเราก็จะจ่ายเงิน copay เนี่ยก็คือควักกระเป๋าจ่ายเนี่ยน้อยแต่ถ้าสมมุติว่าเราให้เขาหักน้อยเวลาเราเจ็บป่วยเราก็ต้องจ่ายมากนะมันก็เป็นยายหนูก็ไม่เข้าใจนะว่าที่นี่ทำไมเป็นแบบนั้นเนาะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะลุงก็พยายามอธิบายแต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ นะแล้วก็ทางถ้าสมมุติเราซื้อเองเนี่ยจะอยู่ที่600-700แต่ถ้าเราซื้อโปรแกรมนี้จากบริษัทเนี่ยทางที่ทำงานเราเนี่ยที่ทำงานเราจะจ่ายให้เราส่วนหนึ่งแล้วเราก็จะจ่ายในอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า จ่ายน้อยเราจ่ายไม่ถึง200เหรียญน่ะนะในโปรแกรมของ700เหรียญอย่างเงี้ยนะที่ทำงานจ่ายให้เราต้อง400กว่าเหรียญนะก็คือเขาก็อาจจะไม่ได้จ่ายให้เรา400กว่าเหรียญหรอกแต่ก็อาจจะเป็นการแบบว่าไปเดียวกันกับ บริษัทประกันสุขภาพเนาะ ว่า ทำแบบนี้แบบนี้จะมีลดหย่อนเปอร์เซ็นต์ให้อย่างนี้ให้เรียกลูกค้าเข้ามาอะไรประมาณแบบนั้นแหละแต่มันก็ยังดีกว่าเราไปซื้อประกันสุขภาพเองนะด้วยตัวเราเองถ้าเราทำงานแล้วถ้าสมมุติว่าเราเอามีลูกหลานเอาเข้าไปพ่วงอย่างพี่มดเนี่ย เขาเอาน้องแบมเข้าไปพ่วงเนี่ยน้องแบมเสีย400กว่าเหรียญเชียวนะพี่มดจะต้องเสียค่าประกันสุขภาพให้น้องแบมเนี่ยเดือนละนะเพื่อนๆไม่ใช่ปีนะเดือนละ400กว่าเหรียญ10,000กว่าบาทนะที่ถูกหักไปเพราะฉะนั้นตอนก่อนหน้านี้ ฮาร์ดก็ถูกหักไปเหมือนกันเพราะว่า เอ็มเนี่ยเอาฮาร์ดเข้าไปในโปรแกรมนี้แต่พอฮาร์ดมาทำงานแยกออกมาปุ๊บฮาร์ดเขาก็มาซื้อของเขาเอ็มก็ไม่ต้องถูกหักตรงนั้นทีนี้แบมเนี่ยถ้าแบมมาทำงานเนี่ยก็อยากจะให้แบมทำเนอะแต่ว่าถ้าแบมมีรายได้ มากขึ้นเนี่ยมีรายได้เป็นของตัวเองแต่ยังไม่รู้ว่า กฎของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณเท่าไหร่นะยอดเงินรายได้จะไม่มีสิทธิ์ขอทุนนะเพราะว่าแบมตอนนี้ขอทุนการศึกษาอยู่เป็นทุนที่ห้างร้านบริษัทต่างๆเนี่ยเขาให้กับเด็กที่ ผู้ที่มีรายได้ต่ำครอบครัวที่ มีรายได้น้อยนะคะไม่ใช่ทุนการศึกษาของรัฐบาลที่ให้เด็กๆยืมหรือว่าช่วยเหลือเด็กๆที่เรียนดีแต่ยากจนคนละตัวกัน นะยายหนูเคยโพสต์เอาไปแล้วก็ถูกด่า มาเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับตรงนี้ นะว่าน้องแบมเนี่ยไม่ได้เก่งหรอกอะไรแบบเนี้ย <laughs> คือ เขาก็ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียดอีกเช่นเคยนะ เนาะ โลกของโซเชียลนะถ้าเราคิดที่จะทำช่อง YouTube เนี่ย ก็ต้องทำใจให้ได้ในการรับมือกับคนที่ ไม่เข้าใจมือไวแล้วก็พิมพ์ด่านะ ไม่ใช่คิดเห็นต่างนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าคนฟังไม่สับจับไปกระเดียดนะคนที่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เอาประสบการณ์ของตัวเองเป็นใหญ่และเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่นแล้วก็ประมาณที่ว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนั้น น่าจะทำแบบนี้นะฉันยังทำแบบนี้แบบนั้นเลย นะโดยที่ไม่นึกถึงว่า คุณอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนนะกฎหมายการใช้ชีวิต นะแม้กระทั่งคนที่นอนอยู่ข้างๆอุปนิสัยใจคอเป็นอย่างไรการใช้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรรายได้เขาเป็นอย่างไรอะไรของเขาอีกหลายๆอย่างนะมันจะเอามาเปรียบเทียบหรือว่าเอามาบอกกันว่าต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้มันไม่ได้ นะก็ หลายๆคนยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เนาะเวลาอ่านไปเสร็จไปปุ๊บอุ๊ยฉันยังทำแบบนี้เลย เหมือนตอนแรกๆที่ยายหนูโพสต์เรื่อง การมีสามี ฉันยังอยู่คนเดียวได้เลยฉันไม่เห็นที่จะต้องมีเลยเนี่ยฉันอยู่สวีเดนอยู่มาเป็นแม่ม่ายมาเท่านั้นเท่านี้ นู่นนี่นั่น ฉันยังอยู่ของฉันได้เลย ตัวเองอยู่สวีเดนนะ แล้วก็ตัวเองได้เงินหลวงเพราะผัวตาย ได้รับเงินเพราะว่าถ้าตัวเองแต่งงานใหม่ตัวเองจะไม่ได้รับเงินนี้ไง ก็เอามาเปรียบเทียบมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกอ่ะ ทำไมไม่เอามาคิดคนเรานี่ก็แปลก เรื่องของตัวเองก็ไปอีกอย่างหนึ่งแต่กลับเอามา เปรียบเทียบมาสอนคนอื่นว่าจะต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้ ก็ถึงที่ทำงานแล้ว วันนี้มีประชุมใหญ่นะเพื่อนๆมีประชุมใหญ่ เดี๋ยวเวลาอ่านต้องคอยระวังวันนี้จะมีหมาเอาช้างมาปล่อยหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีค่ะยายหนูมีความสุขกายสุขใจนะคะจากคุณอรุณนะขอบคุณมากนะคะคุณอรุณ นะอลิสามาแล้วน้องอลิสาสวัสดีค่ะเมื่อวานยายหนูเข้าไปหาอลิสาไม่เจอเลยไปถามหากับ น้องสโหนโนว่าอลิสาหายไปไหนนะอลิสาฟังค่ะสวัสดีค่ะยายหนูมานั่งรถไปทำงานด้วยคนค่ะจากคุณครูสมจิตนะคะขอบคุณมากนะคะ ครูตวงทองนะคะใช่ไหมอ่านว่าตวงทองเนอะตวงทองว่าสวัสดีค่ะพี่หนูจากเชียงใหม่ค่ะสวัสดีนะคะฟาติมาบอกว่าสวัสดีค่ะยายหนูปายรายงานตัวค่ะเช้านี้หนาวมากค่ะที่ปายที่นี่ก็ยังติดลบ1องศาอยู่นะ1องศาถึงบางทีก็ถ้าไม่ติดลบก็ยังเป็นเลขตัวเดียวเลขตัวเดียวไม่ใช่เลขตัวเดียวสิประมาณไม่เกิน5เนี่ยจะองศาประมาณไม่เกิน5จะอยู่แบบนี้ เพราะว่า แดดมันดีแต่ว่าอากาศมันก็ยังหนาวอยู่เนาะ นงรักบอกว่าสวัสดีจ้ายายหนูจะไปช่วยทำงานนะยายหนูจะได้ไม่เหนื่อยนะขอบคุณมากนะจ๊ะเพื่อน สวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้ที่ศรีสะเกษฝนตกนะที่เมืองไทยเราจะเอาวันที่ขึ้นก่อนใช่ไหม วันที่1เดือนกุมภา65แต่ที่อเมริกาจะเอาเดือนขึ้นก่อนนะเป็นเดือนขึ้นก่อนแล้วก็วันยายหนูมาอยู่แรกๆนี่เวลาให้เซ็นเอกสารอะไรต้องลงกำกับวันที่ยายหนูผิดตลอดเลยเพราะว่าเราเอาวันที่ขึ้นก่อนตามด้วยเดือนแล้วก็ปีเป็นวันเดือนปีแต่ที่นี่กลับกลายเป็นเดือนแล้วก็มาวันแล้วก็ปีงงไหม <laughs> แม่แก้วสตอรี่ส่งหัวใจพลังบวกมาให้ยายหนูด้วยนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะวันนี้ยายหนูมีประชุมใหญ่ มีประชุมใหญ่ก็คือเดี๋ยวเอาวางแป๊บนึง ประชุมใหญ่เขาบอกว่าทีแรกเขาบอกว่าวันนี้เขามีประชุม เริ่มงานกันที่4 โมง นะเริ่มงานที่4 โมงแต่ นะเขาบอกว่าจะมีประชุมใหญ่แล้วก็จะเริ่มงานที่4 โมงแต่หัวหน้ามาพูดตอนที่ พักเบรกนะช่วง เมื่อวันศุกร์นี้บอกว่า ผมลืมไปว่า เราจะต้องมีการจัดเลื่อนพวกโต๊ะทำงานเนี่ยออกเพื่อให้มันมีความกว้างพอในการยืนประชุมกันนะยืนประชุมก็จะยืนแบบล้อมวงอ่ะก็เลื่อนโต๊ะไม่ได้ยากเพราะว่ามันเป็นล้อเลื่อนเนาะมันเป็นล้อเลื่อน เขาบอกว่าผมลืมไปว่า จะต้องเข้าประชุมที่ ทำงานใน4 โมงถูกต้องแต่ว่าจะเข้าประชุมที่ 3:45 พอประชุมกันเสร็จก็ประมาณสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็ต้องขอเวลาในการเอาโต๊ะเนี่ยกลับเข้าที่แล้วก็เริ่มทำงาน4 โมงเหมือนกันแต่ว่า ให้พนักงานทุกคนเนี่ย ไม่ใช่มา clock in 4 โมงนะไม่ใช่หลังประชุมแต่ให้ clock in ก่อนที่จะประชุมนะเพราะว่า clock in ก่อนแล้วก็ เราก็เริ่มประชุมกันนะก็จะได้จ่ายนะจ่ายด้วยก็เลยเขาบอกว่าเริ่มอยู่ที่ 3:45 ก็ ตอนนี้ 25 26 แล้ว 3:26 ก็ยังเหลืออีก20 นาที แล้วยายหนูยังตาบวมๆไม่หายเลยนะโอ้โหเข็ดเลยนะเนี่ยเข็ดเลยนะกับการร้องไห้นานๆร้องไห้เยอะๆเนี่ยไม่ไหวยอมรับแล้วว่าไม่ไหวตอนนี้ก็คือถ้ามีเรื่องอะไรที่มันเศร้าๆที่จะต้องให้เราดูนะจะไม่ดูเลยนะก็มีคลิปน้องลิงโผล่ขึ้นมาเป็นแถวหมดเลยนะแบบเป็นลิงในป่าเป็นลิงในป่าเป็นลิงที่ บางคนเขาก็ไปเข้าไปในป่า บางคนก็ไปโพสต์ในไอ้นี่เนี่ยนะ มีวัดด้วยก็น่าจะเป็นวัดในเมืองไทยเรานี่แหละ แต่เขาโพสต์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็น TikTok มากกว่านะยายหนูก็เข้าไปดูเป็นคลิป short เข้าไปดูแล้วก็ดูเป็นคลิปสั้นๆนะแล้วก็หันมาเรียนรู้เรื่องของเราดีกว่า เพราะว่าเวลายายหนูว่างเนี่ยยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเกี่ยวกับ การที่เราจะเกษียณ นะแล้วก็เกี่ยวกับว่า เราจะใช้ รถ motorhome หรือเราจะซื้อ trailer ลากดี หรือว่าเราจะนอนโรงแรมดี หรือว่าจะอะไรยังไงคือจะต้อง ถ้านอนโรงแรมคงตัดไปอ่ะเพราะว่าการที่เราจะไป road trip เนี่ยไปท่องเที่ยวเนี่ย เรานอนโรงแรม เราก็มีห้องอยู่ในบ้านอยู่แล้วอ่ะการที่เราจะไปแบบนี้ก็คือการไปประจนภัยแล้วเราจะต้องไป camping เราจะต้องไปบาร์บีคิวเราจะต้องไปนั่งรอบกองไฟอะไรประมาณแบบนี้ ไปใช้ชีวิตแบบที่เราไม่เคยใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือความคิดของยายหนูนะ แล้วก็ ลุงก็มีความคิดเห็นด้วยนะ เราก็ตกลงกันว่าเราจะ เช่าก่อนแล้วเราค่อยซื้อ ทีนี้ยายหนูก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ คือตอนอยู่阿拉สกาเนี่ยเคยดูข้อมูลมาทีนึงแล้วเกี่ยวกับพวก motorhome กับ trailer เพราะว่าสามีคนแรกยายหนูเนี่ยเขามี motorhome แต่ว่าเป็น motorhome เก่าๆนะเราก็ขับไปเที่ยวกันมันสะดวกสบายมันบรรทุกไปได้ หลายคนตอนนั้นเราไปงานไอ้นี่กัน งานเขาจะมีงานแฟร์มีการแบบว่า เหมือนงานวัดบ้านเราอะ่ะเขาไปจัดกันอยู่ในป่า แล้วก็สามีก็ชวนเพื่อนบ้าน ขึ้นรถไปด้วยกัน แล้วก็เฮฮาสังสรรค์พูดคุยกันไปในขณะที่คนหนึ่งขับรถไป เราจะปวดฉี่เข้าส้วมปวดอึเราก็เข้าได้นะ จะบรรทุกไปกี่คนก็ได้ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่คนก็ได้น่าจะสมมุติว่า นอน6นอน7ก็จะได้แค่6-7คน อาจจะไม่ได้10คนอะไรเงี้ยเพราะถ้าถูกตรวจขึ้นมาเนี่ย มันก็จะถูกปรับเนาะว่าบรรทุก คนมากเกินไปอะไรเงี้ย น่าจะเป็นแบบนั้นกฎของเขา แล้วยายหนูเกิดชอบนะเราเคยเอารถ motorhome ตัวเนี้ยไปจอดอยู่ที่ริมทะเล แล้วก็ทำให้ยายหนูได้ไปรู้จักกับฟิลิปปินส์คนหนึ่งนะที่ว่ามาเรียนะที่ยายหนูเคยทำคลิปของเขาอยู่2ตอนนะก็ไปรู้จักกับมาเรียในขณะที่จอดอยู่ริมทะเลตกปลาแซลมอนกันนะมันเป็นชีวิตที่จอดอยู่ตรงนั้น2เดือนนะก็คือเป็นชีวิตที่ยายหนูคิดว่ามันดีอ่ะคือตัวเองชอบอ่ะ นะนอนชั้นบนก็คือปีนขึ้นไปนอน บนตรงหลังคาคนขับอ่ะเหนือหัวคนขับอ่ะนะก็ค่อนข้างลำบากแหละ แต่ถ้าดีหนูจะซื้อเนี่ยจะซื้อแบบเป็นเตียง queen size แล้วก็เราสามารถที่จะเป็นเตียง5ฟุต เราสามารถที่จะเดินล้อมรอบเตียงได้ทั้งสองข้าง คิดที่จะซื้อนะ เพราะเราอายุเยอะแล้วเนาะเราปีนไม่ได้ แล้วก็เรื่องครัวอะไรเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่ารักอ่ะคือทำอาหารกินที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ แล้วเราก็ สามารถที่จะปิ้งย่างด้านนอกได้นะแล้วก็มี awning ก็คือมีตัวกันสาดที่เป็นผ้าใบกันสาดยื่นออกมาม้วนๆน่ะ แล้วเราก็เอาโต๊ะปิกนิกเก้าอี้ปิกนิกของเราไปตั้งคือมันเราชอบชีวิตแบบนี้เราชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้เราชอบไปท่องเที่ยวแบบนี้นะก็เลย กำลังคิดอยู่ว่าสรุปเราจะเอาลากไปเราจะซื้อรถลากไปหรือว่าเราจะเอา motorhome แต่ลุงเนี่ยอยากได้รถลากมากกว่าที่จะซื้อ motorhome เพราะว่าการดูแลเครื่องยนต์นะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะต้องเสียภาษีนู่นนี่นั่นภาษีเครื่องยนต์เนี่ยก็จะแพงกว่า trailer แพงกว่ารถลากรถลากเราไม่ต้องดูแลเรื่องเครื่องยนต์นะแค่ทำความสะอาดมันก็จบแล้วก็ดูแลยางว่าไม่ให้ยางมันแตกง่ายเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้งานมันใช่ไหม มันก็จะมีที่ขายเป็นครอบยางอีกนั่นแหละเป็นเหมือนเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็เอามาครอบยางเอาไว้เพื่อป้องกัน อุณหภูมิที่เหมือนกับร้อนเกินไปหนาวเกินไปอะไรประมาณแบบนี้นะที่นี่มันก็สะดวกหลายอย่างเนาะ ก็นั่นแหละยายหนูก็กำลังจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วก็ก่อนที่เราจะตัดสินใจเราก็จะเช่าก่อนเช่าทั้งสองแบบไปทริปสั้นๆอาจจะมีเด็กๆไปด้วยนะก็คือทริปไปตกปลานะเอาเด็กๆไปในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ยายหนูก็จะต้องรอทำงานไปจนกว่าอายุที่จะครบ62นะเพราะว่า61ตอนนี้ยังไม่61นะเมษาเนี่ยจะถึง61อายุ61เนี่ยเรายังขอไม่ได้นะยังขอไม่ได้ต้อง62ถึงจะขอได้ นะก็นึกเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะถ้าไม่แต่งงานกับลุงชักเนี่ยยายหนูขอเงินของลุงบิวเนี่ย ได้เดือนละ 1,400 เนี่ยตั้งแต่ยายหนูอายุ60 แต่มันผ่านไปแล้วพูดทำไมวะ <laughs> เอาเรื่องที่ผ่านไปแล้วมาพูดมันจะมีประโยชน์อะไรนะเสียดายไปก็เท่านั้นนะ มันก็ต้องมีอะไรชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับไปเรื่อยๆเนอะได้อย่างเสียอย่างหนึ่งเราต้องการความมั่นคงในฐานะครอบครัวก็ จึงต้องแต่งงานกับลุงชักนะและเราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะเอาเงินจากลุงบิวเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนใครในขณะนั้น นะก็เป็นการตัดสินใจที่ยายหนูก็คิดว่า ก็ตัดสินใจถูกแล้วเนาะ ส่วนลุงบิวมาตายภายหลังก็เรื่องของแกล่ะ <laughs> อย่าไปเสียดายเลย โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวยายหนูขอลงแค่นี้เนาะเพราะว่า เดี๋ยวจะเกิดเข้าประชุมช้าขึ้นมาแล้วมันจะไม่ดีนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่เดี๋ยวอ่าน ข้อความแป๊บหนึ่ง นะคะ ก็มายุราบอกว่าสวัสดีจ้ายายนะคะอ้าวป้าแดง ป้าแดงสวัสดีนะคะ ป้าแดงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนานเลยนะ ไม่ได้คุยกัน เดี๋ยวยายหนูจะกลับมาขึ้นไลฟ์สดในเวลาเดิมนะ9โมงเช้าถึงเที่ยงนะวันอาทิตย์นะคะ กลับมา ไลฟ์เหมือนปกติเลย เพราะว่า ไม่รอแล้วนะคะ ไม่รอจนบ่ายโมงบ่ายสองแล้วรู้สึกว่ามันทรมานตัวเองเมื่อคืนนี้ก็หลับไปเลยนะ ขึ้นไลฟ์ไม่ได้ เนื่องจากมันดึกเกินนะตอนนี้ก็คิดว่าเราจะต้องไลฟ์ในช่วงเย็นของที่นี่ก็คือ9โมงเช้าถึงเที่ยงเวลาในไทยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เรากลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะ สิริเพนบอกว่าทานกาแฟร้อนๆฟินๆนะ อบอุ่นนะ ขอบคุณมากนะคะ นะแม่หนึ่งบอกว่าสวัสดีจ้าวันนี้ตรุษจีนอากาศ 13 องศานะคะ หนาวหนาวๆนะ หวยออกขายหวยขายหวยแม่หนึ่งขายหวยนะ แม่หนึ่งขายหวยนะเพื่อนๆ ใครอยากซื้อหวยนะไปซื้อกับแม่หนึ่งนะคะ ย่าหนุ่ยบอกว่าส่งพลังใจมาให้ยายหนูขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อากาศสดใสนะคะ วันนี้นั่งรถส่งยายไปทำงาน ฟังยายเล่าเรื่องไปด้วยระวังตำรวจด้วยนะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานขอบคุณมากนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆยายหนูขอลงเลยเนาะ ขอลงแค่นี้เนาะเดี๋ยวเข้าประชุมช้านะบ๊ายบายนะคะ love you จุ๊บ.